สวัสดีค่ะ มาพบกับมิวเกมแคสเตอร์กันอีกแล้วค่ะ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะคะ ตอนนี้อยู่ใน map ของเรานั่นเอง โอ้โห map ของเรานั่นเองนะคะ อ่านนี่อยู่นะ อ่านเห็นเงามืดๆก็ไม่รู้นะคะว่าอะไร ทายทายทายป้ากุตาลองเข้าไปดูสิ แต่ลองเข้าไปดูค่ะ หนึ่งสองจึ๊บนอวันนี้นะคะ ถามว่าใช่ไหมคะ พี อี ภาคอะไร ภาคล่าสุดนะคะ หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดสาม ก็เลยมี command block เข้ามาด้วยเนาะ แล้วมันก็จะแก้บั๊กด้วยนะคะ เพราะเป็นบิวสอง เย่แก้บั๊กนะ โอ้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 แหลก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  มันมันแหลกอะไรอย่างนี้ โอ้โอ้ยโอ
มันนี่ล่ะไปเว้ามันไปเว้า
เคค่ะ
มีแต่มันไปเว้าเอง
โอ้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 วิธีทำก็น่าจะเยอะนะคะ อ๋อ โอ้ยพอปิดเน็ตกำลังจะบอกว่าแบบ
มันบ่ย่างออกไปอีหลี
เออ มันใครว่าเซิร์ฟ เซิร์ฟในภาคนี้เข้าไม่ได้คะ เข้าได้นะ ลองไปทำดูนะคะ เซิร์ฟสกายวอลเล่นดูก็ได้ มันเข้าได้จริงๆนะ ลองเข้าไปแล้วเมื่อเช้านี้ เล่นดูก็ลืมถ่ายอัดคลิปลงเลยนะคะ
เลยมันมา
โอเค สามสิบสอง สามสิบสาม หนึ่งนาที มันเข้าได้นะเบสวอล สกายวอลก็เข้าได้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟอื่นจะเข้าได้หรือเปล่านะ
หรือว่ายังบ่ทัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ ไปลองเข้าดูนะคะ แต่มันต้องใช้เน็ต เน็ตแบบเน็ตเน็ตสูงหน่อยนะ เออ พูดอย่างนั้นก็ได้นะคะ ต้องสูงหน่อย ที่ทำ ใช้ command block นั่นเองนะคะ แล้วก็เขียนพิกัดที่เราไป spawn point ด้านบนนั่นเองเนาะ ก็จะ warp กลับมาด้านบน ส่วนตัวนี้คะ เราก็วาง command block ไว้ด้านนอกแล้วเราก็มา spawn point ในนี้นะคะ เห็นไหมก็จะมีพิกัดของเราอยู่ ปึ๊บ ให้ให้ใช้พิกัดของตัวเองนะคะ แนะนำเลย ห้ามมาใช้ตามตัวนี้ไม่รู้นะคะว่าจะไปเกิดที่ไหน โอเค นี่นะคะ ตรงกลางเมืองเราก็ไปทำเป็นทางเดินแบบนี้ สวยไม่สวยคอมเมนต์มาเลยนะคะ ชอบไม่ชอบนะ ออกความคิดเห็นหน่อย สวยไหม อ๋อ เอาจำได้ว่าทำสลับกับดอกทิวลิปไปหมดแล้วนี่นา เออทำไปหมดแล้วนะ เออนะคะ คอมเมนต์หน่อยนะว่าสวยไม่สวย เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ค่อยมาทำใหม่ นะคะ
มันก็เสีย
ตอนนั้นไม่ได้อยู่ในเกมนานเนาะนี่ สวยไม่สวยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ
อิหยังซี้
ถามว่า
อยู่แต่ว่าก็เอาสมเหตุสม
เอ่อ พวกไอ้ตัวสีสีหรือชูก้าหายไปไหน นะคะ ไปมันเรียกอย่างอื่นนะ แต่เราชอบเรียกว่าชูก้าเนาะ ฆ่าไปแล้ว ไม่รู้นะว่าตัวสีชมพูมันวาร์ปไปไหนนะคะ เราเลยต้องมาเล่นแบบนี้แหละ ส่วนในภาคนี้มันก็อาจมืดๆหน่อยนะคะ นะ
เฮาว่า
โอเค ภาคนี้ก็แบบใส่ skin ได้นะคะ ทุกคนจะรู้ดีแล้วแหละ
เดี๋ยวเบิ่ง
อืม อ๋อ เดี๋ยวเราจะพาไปดู command block นะคะ แหม
เดี๋ยวเบิ่งไปคนเรา
ตึ๊บตึ๊บ นี่ เดี๋ยวต้องทำแผนที่เมืองใหม่ละ นี่นะ command block จะมีเท่านี้เลย วิธีการเสกนะคะ อ่า มา มาดูในคลิปเราก็ได้นะ หรือว่าจะคนอื่นก็ได้ค่ะ คนเราจะรู้แล้วเนาะ อ่า กิฟ กิฟ แล้วก็ เว้นตัวนี้นะคะ ปึ๊บ C O M M แบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้สีอะไรก็ดูเองเลยนะคะ อ่ะ ทิ้ง ทิ้งเวลาให้แป๊บหนึ่งให้ถ่าย โอเค พอแล้ว พอแล้ว จะสร้างอะไรดีในคลิปนี้ อ้อ ทุกคนสังเกตว่าเห็นมาสคอตใช่ปะ มาสคอตก็จะเป็น เอ่อ อ้อ ให้ทายตัวนี้ดีกว่านะ
ปลานุ่มเอาถัง
ใต้คลิปทายตรงนี้เลย ตัวนี้นะคะ
หน้าบ้าน
ดูแล้วก็ทายเลยว่าเป็นตัวอะไรตัวนี้นะ
ว่าล่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นหมานะคะ บอกแค่นี้แหละ ไอตัวชมพูชมพูนี่ไปทายเอา เป็นมาสคอตของเรานะคะ ซึ่งทำในวันสอบแล้ว แล้วมีความโชคร้ายตามมาคือ เก้าอี้ตกใส่หัวนะคะ มีใครที่นั่งดูเราบ้างนะ มีเดียว ครีม แตงโม เออ แตงโมไปที่อื่นอยู่ดีกว่า ขวัญข้าวนะคะ เออ ช่างเถอะ แตงโมก็อยู่ด้วยแหละ นั่นเอง
สองสามสี่
ตอนแรกว่าจะสร้างเป็นแมวหรือได้เป็นกระต่าย ก็เป็นในตัวนี้ค่ะ ให้ทายใต้คลิป อย่านึกว่าฉันจะบอกนะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ที่แรกว่าจะทำเป็นแมวนั่นแหละ ต่อมาก็โดเรมอน เป็ด ค่อยมาหมา เพราะว่ามันสร้างไม่ได้ น่ารักไหม แล้วก็ถ่ายได้นะคะว่าตัวนี้เป็นตัวอะไร
บ่ฮู้ดอกว่าสิจั่งใดนั่นนะแต่ว่านี่ก็ถือว่าไคอยู่มื้อนี้
นะคะ แต่ตัวนั้นมันคาวาอินะ
เทื่อมันได้แค่แค่นั้น
ชอบดีตรงความน่ารักคาวาอินะคะ
แค่อันเดียวก็บ่เต็มซ้ำนี่ห้าร้อย
น่า แป๊บหนึ่งนะ จะต้องชื่อว่าคาวาอินะคะ แต่ให้ไปทายมาว่าเป็นตัวอะไรนะ เฮ้ยแต่น่ารักจริงนะ ลุง เอ่อ ใบให้มีพยางค์เดียวนะ มีพยางค์เดียว ใบแค่นี้แหละ อันนี้คือไม่อยากเข้าไปนะคะ มินเมะเขาบอก อ่ะ เดี๋ยวให้อ่านป้าย
ยังอีกมัดหนึ่งไหม
นี่
มัดกล้วย
หมามึงตาย ไม่ไปแล้ว
เองก็ดี
ไม่ไปแล้วโว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วต่อแตะต่อแตะ
บ่ได้ได้น้อยปานใด
โอ้โอ้โอ้นะคะแผน อ๋อ นี่ไงแผนที่เราทำถูกแล้ว
ป่างามก็งามคือว่าล่ะ
โอเค อ่า หัวตัวนี้หายไปไหน
สิซื่อ
นะคะ ก็ลองทำกันได้เลยนะ คอมมานด์บ้านจิ๋ว
ผู้ใดอั่นเว้า
โอเค
มาถามนี่แม่ว่าโลดข้อยเฮ็ดหยังก็ยาก
ต่อแตะ ต่อแตะ
ตั้งแต่ขยะข้อยย่างออกไปถิ้ม
อ่ะทุกคนอาจจะเห็นสัญญาณใส่หูฟังนะ
ทางพู้นเป็นหยังคือ
แต่ไม่ได้ฟังเพลงนะ <laughs> แค่เสียบเฉยๆ
มันยังเคย
ตอนนี้สอง สามทุ่ม เฮ้ย หนึ่งทุ่มครึ่ง
ขยะ
ยังไม่สามทุ่มนะคะ
เป็นจั่งไผไปถิ้ม
อ่ะ ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยว
มาถิ้มว่า
เดี๋ยวจะมืดแล้ว
ทางนี่ทางพู้น นี่คือบ่ถิ่ม
อืมแป๊บนึงนะ
มันก็เว้าเอง
จริงค่ะจะมืดแล้ว เห็นไหมมันจะมืดนิดหน่อยเนาะ จะไม่เหมือนแบบ
จังว่าจนว่า
เวอร์เวอร์ชั่นพวก
คักเนาะนั่นแหม
หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะคะ
ซื่อเนาะ
ดูดิ
ใช้ถิ่มใส่
ขนาดบ้านเราสว่างนะ ติดไฟเยอะแล้วเนี่ย ดูดิ
เว้าซื่อตอนนั้นก็แฮ่งบ่ได้อิหยังขึ้นตัวเนาะแม่นบ่ยัง
ยังมืดอ่ะเออคิดดู คิดดูนะคะ
จั่งซี้ก็คักอยู่
อืม แต่ถามว่าให้คิดทำไม
คนเฮา
อะไรประมาณนี้ก็นะ อยากได้
บ้าบอคอ
นอนนอน ส่วนที่บอกว่าซิดนีย์ที่บอกที่คอมเมนต์มาว่า
ผู้ใด
เปลี่ยนจาก Point Caster เป็น Point Capture อันนั้นเห็นด้วยนะ <laughs> อันนั้นเห็นด้วยเลย ตอนสิบสอง เจ็ดนาทีแล้วเหรอทำไมมันเร็วอย่างนี้ เฮ้ย แต่แต่เห็นด้วยนะ ที่เปลี่ยนเป็น Point Capture นะคะ ก็จริงอะ แต่เขาก็มีคนติดตามหนึ่งคนนะคะ เพิ่งไปตรวจดู เขาก็แบบ เอ่อจะว่าไงล่ะ มูพิเซนลืมบูให้นะ ลืมบูให้เขา ช่างมันให้มันทำเอง
ลัดดามันลัดดา
เราก็ไม่สนใจแล้ว พลอย ฟังในคลิปได้เลย
เข้าใจอยู่
พลอยแคปเจอร์ถูกแล้ว ไม่ต้องมาพลอยแคปเจอร์เลย
บ่ซั่นดอก
โอเคค่ะ โอ้เจ็บหู เอาหูฟังครอบคอไปแป๊บ หูฟังมังกะลอง ลองกะมังกะละมังกะลอง
มันมามื้อใด
เฮ้ค่ะ
มันมามื้อใด
ปึ๊บปึ๊บ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่แบบ เอ่อ มาแคทเล่นๆนี่แหละ เพราะคลิปอาจจะเห็นว่าไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะคะ นะ ก็ปิดเทอมก็ไม่ใช่ว่าจะว่างไปตลอดนะคะ ถ้าว่างก็แบบ ก็เล่นเกมรีบๆสร้างพัฒนาเมืองไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็นี่แหละนะ เขาจะได้โอ้ยไม่เนี่ยไม่ได้จะว่ามา อ๋อ โซนนี้น่ารักไหม คือเราจะไม่ให้ทำแบบเห็นไปด้านล่างนะคะ นี่นะ เอ่อ ถ้าใครที่ใส่ Resource Pack หรือ Texture Pack แบบเป็น Shader นะคะ แนะนำให้ไปสร้างกี่ไกลกี่ไกลเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะเห็นเงานั่นเองนะคะ สร้างไกลเลยนะ อันนี้ก็คือมาสร้างแค่รัศมีใกล้ๆตรงนั้นนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าให้ทำตรงไหนนะคะ เออ เหมือนเหมือนมาสอนวิธีการทำแหละ เออ ไม่สอนแล้ว ไปค้นหาเองก็แล้วกันขี้เกียจ โอเคค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าตัวสีชมพูนั่นคืออะไร เอ่อ บวกสี่ สิบเอ็ดปะ ตอนเก้า เจ็ดนาที เจ็ดนาทีบวก เออช่างเถอะค่ะ แล้วคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะ เพราะให้ทายเฉยนะคะว่าตัวนี้คือตัวอะไร ทายมาใต้คลิปนี้เลยนะคะ อุ้ย เฮ้ย อ๋อ ลืมบอก เฮ้ย อย่ามาเกิดแถวนี้ อย่ามาเกิดแถวนี้ อุตส่าห์ว่าจะทำเป็นเซอร์ไพรส์สักหน่อย โถเอ้ย ไม่ได้ลืมจะทำเป็นเซอร์ไพรส์ โอ้ย ลาบ้า มาเหยียบของฉันทำไม นี่คือเซอร์ไพรส์นะ เฮ้ย ก็นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่ใช้จาก command block นั่นเองนะคะ ที่อยู่นี่ยินดีต้อนรับสู่แบบ New Game Caster นะคะ แต่เขียนแค่ New Game สวยปะล่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แก๊ง ICU GoOD ด้วยนะคะซิดอันนี้ไม่รู้นะว่าอ่านถูกเปล่านะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะ